สวัสดีครับผมบ้านนาstory สำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับ Kubota dc105x นะครับ ก็ตัวนี้ เจ้าประจำนะครับ แต่มีสิ่งเปลี่ยนแปลงก็คือ ได้อัปเกรดท่อนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกัน ว่า 105X เปลี่ยนท่อแล้วเป็นไงบ้าง นี่ครับ ก็สามารถย้อนดูคลิปเก่าๆได้ครับ เทียบกับ ตัวเก่านะครับ เดี๋ยวว่า ด้านหน้านี่เสียงยังไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว เราจะไม่โฟกัสด้านหน้ากันนะวันนี้ เดี๋ยวเราจะโฟกัสท้ายเครื่องนะครับ ฟังเสียงท่อนะครับถ้าให้ดีก็ใส่หูฟังกันนะครับ ตอนนี้ก็มีตูดแต่ง ตูดปรับองศาให้ลงกลาง นะครับ นะ เพื่อที่จะอัดฟางได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีปากแต่ง ตู้แต่งนะครับ แต่ตู้ยังไม่เต็มระบบนะครับ แต่ว่าที่ทำให้คันนี้ได้งานเยอะคือตู้แต่งนะครับ ได้งานเยอะเพราะตู้แต่งนะครับคันนี้ เขตนี้เขาเลี้ยงงัวกันเยอะนะครับ เขาเลย ชอบ ตู้แต่งมันจะได้ฟางที่อยู่กลาง ฟางมันไม่เสียหายนะครับ เสียงท่อก็เปลี่ยนพักท้ายนะ ถอดหม้อพักออก นี่นะครับฟางก็จะประมาณนี้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็พามาดูเสี่ยต้นบอกเปลี่ยนท่อ สนใจมาถ่ายดูไหม ผมก็เลยมาถ่ายนะครับ ฟางออกสวยๆเลยนะ รอยล้อจะอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ ฟางจะกองอยู่นี่เลย ก็สำหรับตูดแต่งนี่มีประโยชน์มากสำหรับสายคูโบต้านะครับ ฟังเสียงนะครับ ปกติแล้วคูโบต้าจะเงียบกริบนะครับ วันนี้มากับท่อแต่ง นู่นก็ทั้งขุดหนูทั้งเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้ก็ หญ้าเยอะนิดนึง แต่ก็ข้าวก็พอได้อยู่ครับ เกี่ยวไปหน่อยนึงก็ได้อุ้มกว่าแล้ว นี่นะด้านหน้าไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับ แต่ว่าท้ายลำจะได้ยินเสียงดี ก็เป็น 105X นะครับ เดี๋ยวชิวๆเลยนะ ก็สำหรับเปลือยข้างนี้ก็มีไว้ ให้ตรวจเช็คง่ายๆนะครับ เสียงดังกว่าเดิมเยอะนะ สำหรับตูดแต่งเฮ้ยไม่ใช่สำหรับท่อแต่ง แต่ตัวนี้ยังไม่เต็มระบบนะครับก็ วันจะ สั่งมาใหม่ชุดนี้ยังไม่ถูกใจนะครับ ยังไม่ถูกใจเจ้าของรถ เสียงท่อนี่ก็ฮึบมากนะ ทีมงานนั้นก็ขุดหนูได้ไปแล้ว3 ตัว โอ้ รู้หน่อยเดียวได้3 ตัวเลยกันนะ ไหนดูดิ
รถเกี่ยวได้หายไป
โอ้
หายไป
รู้แค่นี้นะกูบอกแล้วว่าอยู่มาตื่น กูว่าแล้ว
8 ไร่มี8 ไร่ไป
นก มึงจะเอาทุกอย่างไม่ได้นะ โอ้ ขุดนิดเดียวเองอะ ไปดูเกี่ยวข้าวต่อ ก็วิ่งหนีหมดแล้วนะ <laughs> ที่เดินเดินเดินหาหนูนะครับ หาหนูหานก ไปเดี๋ยวฟังเสียงท่อกันอีกสักชุด เดี๋ยวเดินตามนะครับ เฮ้ยเฮ้ยมาเอาหนูเฮ้ย <laughs> หมาแย่งหนู เฮ้ย ไปแล้วหมา เอาหนูไปแล้ว หมาแย่งหนูนะครับหนูอยู่ในมือเมื่อกี้หมาเอาไปแล้วไปแล้ว นี่นะสำหรับตัวแต่งคูโบต้าก็ ประมาณนี้ครับ แนะนำเลยนะ ใครที่มีรถเกี่ยวตระกูลคูโบต้าใช้ตัวแต่งนี่หางานได้เพิ่มอีกเยอะนะครับ ฟังเสียงท่อกันชัดๆนะครับ เปลี่ยนพักท้ายนะครับ คูโบต้าท่อซิ่ง เอาละ ไปเดี๋ยวไปดูตอนทำงานกันต่อครับ เอาฟังเสียงท่อไกลๆบ้างนะ ก็นี่ท่อหันไปฝั่งนู้นนะครับ มันก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูอีกที เดี๋ยวเดินให้ รถอยู่ด้านหลังนะครับ เฮ้ยให้รถอยู่หน้า เดี๋ยวเราไปฟังด้านหลังแต่อยู่ห่างนะครับ ระยะไกล ว่าเสียงท่อเป็นไง หญ้าเยอะนะครับ ข้าว หนัก หญ้าเยอะนี่หนักหนักรถนะครับ ไปฟังเสียงท่อกัน ท่อก็หึ่มนะครับ หลังจากที่เถ้าแก่ขึ้นขับดูบอกหนวกหูนะครับนี่ เจ้าของรถขึ้นขับบอกหนวกหูนะครับ ทีแรกก็อยากเปลี่ยนให้เสียงดัง แต่ไปมาหนวกหูนะครับ เดี๋ยววิ่งมาปล่อยข้าวก็คลิปนี้ก็จบนะครับ ตัวใหม่ก็สำหรับคูต้าก็เป็น108 108X แล้วนะตัวใหม่ ปากน่าจะกว้างประมาณ หนึ่งฝ่ามือ ปากน่าจะใหญ่กว่า 105X อยู่ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ มีผลนิดหน่อย แต่ว่ากำลังเครื่องนี่อาจจะแตกต่างกันบ้างเพราะว่า ก็ไม่เยอะหรอกครับหนีกันแค่สาม ม้า นี่ก็เป็นรถบรรทุกข้าว ก็ราวๆ2 ตัน 2 ตัน 5นะครับ 2 ตัน 4แถวนี้นะครับ นาประมาณ3 ไร่ ก็พอได้อยู่ราคาข้าวดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยช่องบ้านนาstory สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ